มาชม สวนเกษตรของปู่จิตอีกแล้วครับท่านเช่นเคยนะครับ จะให้ชมพลางๆไปก่อน โอ้ โหแค่นี้ก็ดูสวยงามแล้วเนี่ย
หดไปก็บ่ขึ้นตำรวจเอ้ยเหี่ยว
เหรอ
เอาเปลี่ยนทฤษฎีใหม่
คุณปู่สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้มาวันนี้มีอะไรให้ชมครับเนี่ย
มีแล้วมี <laughs> ไปตู้พันทางรักกันด้วย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
แล้ว
ขอสัมภาษณ์คุณย่าก่อนนะ
โอ
คุณย่า
้
ทำอะไรวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ก็หดผักรดน้ำมันนี่แล้ว
อ๋อมาหดผักนะครับ
แดดโพดเออ
ทำไมทำเก่งยังครับเนี่ย
ขยันอยู่ได้ล่ะมันอยู่ได้ล่ะ
แก่แล้วทำไมไม่อยู่เฉยๆครับ
อยู่เฉยๆว่าได้เจ็บขาเจ็บแข้ง
อ๋อปวดกระดูกกระเดี่ยวเนาะ
เออเจ็บกระดูกเนี่ยต้องไป
ต้องทำโอ้
ก้อนได้ ไปเรื่อยๆใครอยู่
ต้องทำไปเรื่อย
ถ้านั่งแล้วก็ลุกมาขึ้นตัว
อ๋อต้องออกกำลังกายเนาะ
ต้องไปมีแห้งกลับไปกินข้าวด้วย
โอ้มีแฮงแล้วไปกินข้าวแล้วกินข้าวอร่อยเนาะ
กินข้าวอร่อยดีได้ล่ะ
นั่นคือ
เปียงหยางเปียง
หลักความคิดในบ้านเราเนาะ
คันบ่ได้เฮ็ดกันลุกก็นั่งบ่อยากลุกบ่อยากหยังไปแล้วคันเฮ็ดก็พอไปอยู่ แต่ว่าบัดเศร้าก็ล้าล่ะดิ
ต้องทำเรื่อยๆคุณปู่ครับวันนี้มีอะไรให้สัมภาษณ์บ้างครับ
ทำไปเรื่อยๆ
ครับขอบคุณครับมี พริกก้นชันเขาเรียกว่าพริก ไอ้ตูดชัน
พริกชี้ฟ้าไหม
พริกชี้ฟ้า
เผ็
ที่นี่กับ
ดดีนะ
ประเภทปลูกใหม่ๆ
เก็บเลยสุกมันอร่อย
ปลูกเก่าๆ ประเภทหนานไอ้
อ๋อนี่เป็นแปลงใหม่ทั้งนั้นเลยที่เรามาช่วงนั้น
แปลงใหม่เท่านั้นเลยที่เห็นอยู่
กลายเป็นจากแปลงถั่วเป็นมะเขือนะครับ
เป็นมะเขือแล้วก็มาเป็น ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยฟักทอง
โอ้ฟักทองยังมีอยู่เนาะ
ฟักทองยังมีอยู่หน้าแล้งมันไม่ค่อยดี
หน้าแรงได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ
หน้าแล้งไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีมันก็ขึ้นยาก อย่างเช่น แตงไทยเขาเรียกแตงไทย
อ๋อขึ้นยากใช่ไหมครับ
คนเราอื่นแตงจริง
แตงจริงเนาะ
แตงจริง มันก็ขึ้นยาก
โอ้รดน้ำอยู่ทำไม
ต้องใช้น้ำเยอะๆ
อ๋อน้ำเยอะๆครับ
ใช้น้ำเยอะๆนี่มันก็เป็นลูกเป็นผลขึ้นมาเรา
อ๋อก็มีผลอยู่เนาะ
ก็ พอได้กิน
อ๋อ มีผลอยู่
พอได้กิน อย่างเช่นกล้วยกันนี่มันแรงดูสิมันใบหดใบเหี่ยวหมดเลย
อืม อืม
เหมือนกันทุกแปลงเหมือนกันทุกแปลงที่เขานี่เห็นมาเขาปลูกเขาก็มันเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
เหมือนกันนี่แหละปลูกแปลงปลูกใหม่เกษตรพฤติใหม่ก็
อ๋อแสดงว่าปลูกต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะครับเนาะ
ไม่หยุดเลยต้องทำให้มันดีขึ้น
อ๋อ ครับ
ให้มันดีขึ้นให้มีภูมิต้านทาน
อ๋อครับ
จากลูกจากหลานจาก อย่างเงี้ยมันก็เป็นลูกเล็กๆอยู่
โอ้ ได้ลูกแล้วมีลูกแล้ว
แต่เราก็พยายาม เอาของมาให้มันกินมันอยู่ใช่ไหม
พยายามเอาปุ๋ยมาบำรุงอะเนาะ
เอาปุ๋ยมาบำรุงมันเอา
โอ้พริกนี่แจ๋วมากเลยพริกนี่เนาะ
พริกนี่เยอะพริกนี่เยอะนี่พริกนี่สวยสวยมากเลย
ได้หมากได้ผลเนาะ
นี่ผลมากนี่อย่างเช่นเมื่อวานนี่จะไป
เป็นพริกต้นก่อปลูกแต่ไหนครับเนี่ย
ไม่พริกต้นก่อหรอกพริกผู้ใหม่ พริกใหม่นี่แหละแต่มันงาม
ตั้งแต่รอบแรกๆใช่ไหม
รอบแรกๆที่
นี่เราเกี่ยวข้าวนะ
ตำรวจที่
ที่มาถ่ายรอบแรกอะนะ
ทำมาสวยรอบแรก นี่มาดูนี่ อย่างเช่น ไอ้ที่ปลูกใหม่ๆไปใหม่อันนั้นเป็นผัก คะน้า ผักคะน้าก็
ที่ผมมารอบนู้นนะเนาะ
แห้งเหี่ยวมาแล้ว ที่นี่ก็ปลูกใหม่
อันนี้มัดไทยออก
เขาเรียกว่าบุรพา
กะเพรา แมงลัก งามดีนะครับนะ
ใช่
โอ้มะเขือเป็นแถวดีนะครับนะ
อย่างเช่นมะเขือนี่เรา ปลูกใหม่นี่เราให้บำรุงมันแล้วนี่เช้านี่ให้บำรุงแล้วให้มันรุมบำรุงมันใบมัน
โอ้ มีปุ๋ยคอกนะครับเนาะ
ปุ๋ยคอก
มีพรวนยกแปลงยกร่องเนาะ
ฟาง ปุ๋ยธรรมดาไปสูตรธรรมดา
สูตรธรรมดา
สูตรธรรมดาก็ดีสูตรอะไรก็ดี
ก็ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ <coughs> ที่
ไม่ต้องไปอัดเม็ดก็ได้นะ
ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้อย่างนี้มันก็งามดีใช่ไหม กำลังงามกำลังขึ้นต้นงาม
ครับ
ต้
สดชื่นงามกำลังซัดขึ้นนะ
องพยายามทำเหมือนกับเกษตรนาเขาเกษตรแบบที่เขาออกคลิปมา
ครับ
เราต้องทำตามปลูกระยะห่างระยะห่างระยะห่าง
ระยะห่างเท่าไหร่กันเลย50 เซน
1 เมต
เกือบเมตรนะเนาะ
ร 1 เมตร อันนี้ประมาณ <coughs> เขาเรียกว่า1 เมตร
1 เมตรเนาะครับเนาะ
1 เมตร
อ๋อ1 เมตรจะดีเพราะมันตกพุ่มมาเนี่ยออกลูกหนึ่งก็พอดีนะ
สวย จะสวยมันสวยดี เราจะทำง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ดูแลง่ายขึ้นนะครับ
นี่แหละ ดูแลง่ายขึ้นนี่แหละ ท่านเอ้ย
อ๋อ
เราก็ปลูกธรรมดาเหมือนกับชาวไร่ชาวนาเขาปลูก
พริกด้วยเนาะ
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็มาทำอย่างนี้แหละ
อืม
ถึงว่าไม่มีบ่อปลา
อืม
ไม่มีสระน้ำปลาเราก็มาปลูกผักปลูกอะไร
อืม
พอให้ลูกให้หลานได้สืบเนื่องต่อไป เหลือกินก็เอาไปขาย
ได้ขายเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เข้าตลาดเข้าไปขาย
ได้ขายเรื่อยๆเนาะ
ถ้าเหลือกิน เหลือพี่เหลือน้องเหลือลูกเหลือหลานเราก็เข้าตลาดไปขาย
ได้ครับได้ใช่ครับใช่
ก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟเป็นไง
อ๋อครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
พอได้จุนเจือเนาะ
พอได้จุนเจียนี่ถือว่า เป็น คนที่
ไม่อยู่นิ่งเฉย
<laughs> นี่
เมื่อกี้สัมภาษณ์คุณย่าเขาแล้วอ่ะถ้าอยู่นิ่งเฉยจะปวดแข้งปวดขาผมชอบเลยคำนี้ครับ
ทำดี ใช่ใช่ ถ้านอนอยู่เฉยมันก็ยังว่าแหละ บางทีไม่อยู่นี่ก็ขึ้นไปนาไปเก็บมะม่วงกระล่อนมะม่วงใหญ่มะม่วงเขาเรียกว่าอะไรม่วงแก้วม่วง
อ๋อ
ไอ้เขียวเสวยอะไรนี่
เก็บมาทำอะไรเป็นน้ำหมักทำน้ำหมักหรือมากินครับ
เยอะแยะ เอามากิน มาขายก็ได้
โอ้เป็นของ
ถ้าเยอะอะไรเยอะๆเป็นตะกร้าตะกร้าตะกร้าเราก็ไปขายตลาดไม่พอกันมะม่วงแก้วเดี๋ยวนี้มะม่วงแก้วไม่มีนะ
ขายก็ได้เนาะ อ๋อ ใช่หายากเนาะ
มีเจ้าของปู่นี่มีบ้าง
อ๋อมะม่วงแก้วที่อยู่บนนาโคกเนาะ
มะม่วง นั่นแหละมะม่วงกระล่อนอยู่โอ้โหดกจังเลยปีนี้
มะล่อนกะล่อนเขาขายได้ไหมกะล่อนสุกกะล่อนสุกก็ขายได้อะ
ได้ ปีนี้ยังไม่มีเลยจะไปนอน
นอนเฝ้าเหรอ
เฝ้า นอนเฝ้าเลย <laughs> ปีนี้
เนี่ย กะล่อนมันหอมอร่อยเนาะ
หอมอร่อยดี
อ๋อ
ม่วงก็ร่อนยังบ่ทัน
เขาจองเยอะแยะในตลาด
นี่
เขารู้จักคนคนนี้
เออ
ปูเนี่ยปูนี่ไปตลาดนี่เขารู้หมดเฮ้ยพ่อใหญ่เอาม่วงกระล่อนมาไปนะปีนี้เป็นอย่างนั้นนี่เราถ้ามันสุก
เอาไปกินส้มได้เนาะม่วงกะล่อนเนาะกินส้มอร่อยเนาะ
ถ้ามันสุก
เขาต้องการสุกด้วย
เอามาเลยเอามาเลย
สุกเขาก็เอา
เอา
อืม
สุกก็เอา เราต้องหาวิธีแบบนั้นแหละ
อืมครับ
ทีนี้ ถ้าหากว่าไม่เฝ้า
อ่า
งัวก็ขึ้นไปกิน
อ๋องัวกินแล้วลูกสุกมันหล่นอ่ะ
ทุกมันหล่นมันกินเยอะเลย
อ๋อ
แค่นั้นนะ
ขอบคุณมากครับปู่คร
ขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บโอ้